ขึ้นมาขึ้นมา อันนานหวัดดีกับผมวันนี้บรรยากาศฝนตกๆนะครับนะวันนี้เรามาต้มเป็ดกับผมต้มเป็ดต้มข้ามสดนี่ครับในนี้มีหอมแดงมีกระเทียมมีไคร้มีใบกรูดมีข่าแก่นะครับนะ วับหนึ่งเลยครับ ต้มส้มข้ามสดกับเป็ดต้มส้มข้ามสดกับผม ส้มข้าม นี่วันนี้เราว่าข้ามบ้านไม่ได้เราได้ข้ามด่านมาครับนะเรากูดเปลือกลางทำความด้านนะครับตึงฮะใส่ลงไปเลย ซึ่งเรา ตั้งไว้บนนี้ก่อนเลยครับเผื่อให้ส้มข้ามมันออกมาก่อนครับซึ่งเราเดี๋ยวเราก่อนมาใส่เป็ดครับผม ครับพอเราเล่ว่า ส้มข้ามมันจะลืมเปื่อยนะครับในแม่เปลือกมันจะแตกซึ่งเราช่วยเปลือกออกนะต่อเดียวใจนะครับนี่เป็ด อันนี้เป็นเป็ดว่านะครับนะเป็ดว่าล้างทำความสะอาดอย่างดีเลยครับผมใช้ไปก่อนเลย เราจะไม่ปรุงรสไล่ก่อนนะครับนะเราจะปรุงต่อเมื่อที่ว่าเราเจอฟอง ออกหมดเลยครับ เราได้ความใช้ตามที่เราต้องการเนี่ยครับซึ่งเดี๋ยวเราไปมาปรุงรสครับผมนี่แหละอีหยา บรรยากาศฝนตกๆครับผม ต้มเป็ดต้มข้ามสด ครับเป็นไม้ครับพอว่ามันเริ่มปรุงมันจะมีฟองครับนะไอ้ยาเลยครับมันเรื่องชิมเลยครับผม ฝนกำลังตกปล่อยๆพอดีเลยครับผม ได้บรรยากาศอย่างแรงเหมือนเดิมครับ ฟองมันจะทำให้น้ำแกงเราไม่มีความใสนะครับนะถึงอีกอย่างหนึงมันจะมีความข้าวนะครับนะเพราะว่าน้ำมันไขกระดูกกราบลุงกราบเลือดไรเนี่ยครับเพราะว่ามันปรุงเนี่ยมันจะลอยมา ครับเราเจอได้มากที่สุดนะครับนะ หาย ได้บรรยากาศอย่างแรงเลยครับ นี่ครับซึ่งอันนี้เราตุ้นไฟอ่อนเลยนะ เราจะตุ้นไฟอ่อนตั้ง เลยครับ เพื่อให้มันมีความนุ่มนะครับนะ นี่ครับถ้ามันมีฟองเราก็ช่วยฟองออกให้ได้มากที่สุดนะครับนะ เกลือแป้งหวานผงปรุงรสความนุ่มไปเลยครับ นะครับขนาดเราล้างทำความได้ดีแค่ไหนนะครับนะ มันก็ยังมีฟองกราบลงกราบเลือดอยู่ดีครับ ถ้าว่าเป็นข้องต้มมันเนียนครับนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรากุ้มไข่อ่อนไว้เลยครับ เอาดีแบบว่า นุ่มๆเลยครับ ฟองร้อยมันคอยนานครับผม เนี่ยนะครับ เป็ดต้มส้มข้ามสดกับผม บรรยากาศมันได้อย่างแรงกับฝนตกดก ต้มเป็ดต้มข้ามสดกับผม อัน นานต้มเป็ดต้มข้ามสดกลอมเริ่มเลยนะครับนี่ หายตรงนี้ ลูกโดดกับลอยไปเฟียเม็ด
เออ
มันจิ้มไปเลยว่าครับ
มัน มันทำเรื่องมา เออ ตัว เออมาแกหุ่นละปีมาเหรอ
นี่เลยครับ น้ำซุปจะมีความใสนะครับนะตั้งแต่เค็มข้นมากจิ้มน้ำก่อน
ฮะ
ต้มส้มขามรสเด็ดครับ โอ้โห
ไม่เป็น
ถึงใจเลยครับ บรรยากาศฝนตกดอกต้องเมนูนี้ครับ กับข้าวได้กับแกล้มนี้
อยู่หลายคนเนาะ
ขึ้นมา ขึ้นมา
กดตึงกดอยู่บ้านเหรอ
อยู่อะไรวะครับ
อยู่ในเมืองเหรอ